ตอนที่ คุณพ่อเป็นหัวหน้าคณะราษฎร ก็ได้คุยกับคุณอาหลงประดิษฐ์หรือท่านดร.ปรีดี ว่าที่ว่าถ้าเผื่อ สามารถทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จ จะต้องให้มีสถาบันการศึกษาที่เป็นตลาดวิชาขึ้นมา เพื่อให้ราษฎรทั้งหลายแหล่ได้มีความรู้ในเรื่องการปกครองบ้านเมืองและเรื่องการบริหารบ้านเมืองและเรื่องระบอบประชาธิปไตย รวมทั้งเรื่องการเงินการธนาคารทั้งหลายแหล่ที่ชาวบ้านไม่มีความรู้เลย ขึ้นมาให้ได้ แล้วเมื่อ คุณพ่อได้ยึดอำนาจคืนจากพญามโนปกรณ์นิติธาดาเรียบร้อยแล้ว ได้ ให้ คุณอาหลงประดิษฐ์เดินทางกลับมาจากฝรั่งเศสที่ถูกเนรเทศไป แล้วหลังจากที่คณะกรรมการของสภาผู้แทนราษฎร ได้สอบสวนท่าน เรียบร้อยแล้วว่าไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ ตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด คุณอาหลวงประดิษฐ์จะต้องมาทำงานหลายอย่างให้กับคุณพ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันหนึ่งคือการตั้งสถาบันการศึกษา ที่ตอนหลังตั้งชื่อว่ามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง โดย คุณอาหลวงประดิษฐ์เป็นคนทำเรื่องเสนอขึ้นมา แล้วคุณพ่อก็อนุมัติให้ดำเนินการได้ สำหรับอันนี้ โดยที่ท่าพระจันทร์เนี่ยเดิมเคยเป็นที่ตั้งกองพันทหารราบที่ 4 อยู่
โอ้ที่ทหาร
แล้วเสร็จแล้วกองพันทหารราบที่ 4 ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่น ทาง คุณอาหลวงประดิษฐ์ก็ถามกระทรวงกลาโหมว่า ยังจะใช้พื้นที่นั้นอีกต่อไปหรือไม่ถ้าไม่ใช้ สถาบันการศึกษานี้ก็จะขอซื้อ ซึ่งทางกระทรวงกลาโหมตอบมาว่าไม่ใช้ยินดีขายให้ ทางกระทรวงการคลังก็โอนเงินค่าซื้อที่ที่ตรงนั้นเป็นเงิน 380,000 บาท
380,000เองเหรอถูกอย่างนั้นนะ
ในสมัยโน้
ทองวันเท่าไหร่ครับทอง
น พ.ศ. 2477
2477ไปดูแล้วกันนะว่าทองวันเท่าไหร่ 380,000นะโอเค
แล้วก็ เสร็จแล้วก็ เมื่อตั้งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองขึ้นมา ในการบรรยายของอาจารย์ทั้งหลายแหล่ คุณอาหลวงประดิษฐ์ซึ่งเกี่ยวข้องเป็นเลขาธิการสภาได้นำ นักชาวเลขของสภาผู้แทนราษฎร มา บันทึกคำอธิบายของอาจารย์ทั้งหลายแหล่แล้วพิมพ์ขาย เอาเงินนี้ผ่อนชำระกระทรวงการคลังไป รวมทั้งค่า สมัครสอบ
อืม
ของนิสิตนักศึกษาแต่ละครั้ง
อืม
เนี่ยเงินพวกนี้แหละที่ชำระคืนจนหมดให้กับกระทรวงการคลัง
อืม
ที่ได้ออกไปก่อนเพราะว่าสถาบันนี้เป็นตลาดวิชาไม่มีการเก็บค่าเล่าเรียนแต่อย่างใด
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยนี้
ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นี่คือเริ่มต้นเลยเป็นมายังไง สุดยอด
ยอดมากนะครับแล้วก็ ก่อนจบคลิปนี้นะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ นี่คือหนังสือที่ลุงแมวเขียนนะครับนี่ลุงแมวถือหน่อยครับ
ลงมาเด็กเบบี้ครับเบบี้ทารกเลยครับ
นี่ ภาพนี้ ในวังปารุสกวันนะฮะลุงแมวก็ สนิทกับคณะราษฎรหลายคนใช่ไหมครับที่เมื่อครั้งเป็นเด็ก
ก็พวกที่เป็นเพื่อนคุณพ่อก็มีอยู่5-6 ท่าน ก็เรียกคุณลุง แต่นอกนั้นเป็นรุ่นน้องท่านก็เรียกคุณอา แล้วก็มีอยู่คนเดียวที่ เรียกคุณลุง เพราะว่าท่านเป็นพี่เขยของคุณแม่คือคุณลุงวิลาศโอสถานนท์
อ๋อ เฮ้ย
ครับ
นอกนั้นเป็นคุณอาทั้งสิ้น
ครับหนังสือเล่มนี้เรื่องราวก็อยู่ใน เรื่องเล่าจากความทรงจำของลุงแมวนะครับ แฟนรายการที่สนใจจะอ่านและสนับสนุนลุงแมวเพื่อซื้อ iPad ให้กับลุงแมวนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ นะครับ @ไตร333ครับ @ไตร333นะครับ เล่มละ700บาทครับเล่มละ700บาทนะครับบัญชีธนาคารทหารไทยนะครับพันตรีพุทธินาถ พหลพลพยุหเสนานะครับ แล้วก็เบอร์นะครับ 0392196978 ครับ ลุงแมวฝากแฟนรายการหนังสือสักนิดนึงครับ
หนังสืออันนี้เป็นตอนเดียวในหลายๆตอน ในเรื่องเล่าจากความทรงจำของชีวิตของลุงแมว ซึ่ง ลุงแมวได้เขียนเล่าเหตุการณ์ ที่ลุงแมวจำได้ตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่วังปรุษแล้วก็อีกหลายๆที่เพื่อให้ผู้ที่ได้อ่านได้ทราบความเป็นไปของบ้านเมืองในเวลานั้นด้วยว่าสภาพของบ้านเมืองเป็นอย่างไรกัน
ครับผม
ขอบคุณมากครับที่ท่านสั่งซื้อหนังสือฉบับนี้ครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพทำครับพิเศษนะฮะคนนี้ผู้จัดการ นี่ฮะเดี๋ยวจะจัดการ ส่งให้แล้วก็จะจัดการดูแลให้ซึ่งหนังสือต้องเรียนนิดนึงนะครับว่าเราจะออกแบบธรรมดาธรรมดาสบายๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่
แฟนรายการที่ดูอยู่ก็ส่งชื่อนามสกุลมาได้เลยที่อยู่ให้จัดส่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาเนี่ยไปซีล็อกกันเลยไปถ่ายเอกสารเลยใส่ปกให้เรียบร้อย
อันนี้ก็รูปลุงแมวตอนเป็นทารก
ครับผม
โอเคครับ
ก็วัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะซื้อ iPad
iPad
ให้กับลุงแมวนะฮะ iPad ที่มีซิมเสียบด้วยเพราะบ้านลุงแมวไม่มีอินเทอร์เน็ตครับลุงแมวจะได้สืบค้นข้อมูลได้ ในการเขียนหนังสืออย่างถูกต้องและได้ติดตามช่อง YouTube ต่างๆด้วยนะครับขอบคุณรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพทำคำพิเศษครับสวัสดีครับ
ขาด
อืม